ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลาม โดนลวนลามบนเรือ นะครับเขาจะไปกอดจูบลูบคลำหรือจะไปทำล่วงเกินอะไรและคุณแตงโมไม่ยอมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์ชกเบ้าตาตบนะครับถีบตกเรือไป อย่างคดีคุณแตงโมนะครับตามที่
ผมมองว่าเป็น
หลายๆท่านนะครับ ออกมาเรียกร้องให้รื้อฟื้นคดีคุณแตงโมนะครับ แล้วก็ มีไปทำการทดลองนะครับทดลอง สถานการณ์จริง เอา คนไปนั่งในเรือ นะครับไปนั่งในเรือแล้วแสดงแทนเป็นคุณแตงโมตกเรือนะครับ คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาหวังดีแล้วก็เขาไม่เชื่อ ว่าคุณแตงโมเนี่ย เกิดอุบัติเหตุพลัดตกไปจากเรือ แล้วโดนใบพัดเรือฟัน จนเสียชีวิตนะครับ เขาไม่เชื่อ นะครับมีทั้งคุณหมอมีทั้งสื่อมวลชนนะครับ หลายๆคนออกมาเรียกร้องกันนะฮะออกมาเรียกร้องกัน มันเคลือบแคลงสงสัย นะครับผลการทดสอบทดลองกันวันนั้นใช้ความเร็วเหมือนกับวันตามคำให้การปกติของให้ บุคคลบนเรือผู้ต้องหาบนเรือว่าขับความเร็วเรือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะ ตกไปก็มันก็ไม่เห็นใบพัดนั่นเพราะว่าลงไปเนี่ยเวลาลงไปแผ่นหลังมันลงไปที่พื้นน้ำพื้นน้ำมีแรงต้าน เรือมีความเร็วยังไงมันก็ไม่มีทางโดนใบพัดเรือฟันได้เด็ดขาดนะครับ นะครับ สภาพเรือเหมือนกันนะครับ เขาก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมนะครับ ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองผม ไม่รู้รายละเอียดคำให้การพยานไม่รู้ จี พี เอส เรืออะไรนะครับ แต่ผมวิเคราะห์เอานะครับผมวิเคราะห์เอา เท่าอะเท่าที่ผมมีความรู้บ้างประสบการณ์บ้างเนี่ย ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลาม โดนลวนลามบนเรือ นะครับเขาจะไปกอดจูบลูบคลำหรือจะไปทำ ล่วงเกินอะไรและคุณแตงโมไม่ยอมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์ชกเบ้าตาตบนะครับถีบตกเรือไป ผมมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะถ้าผมไปสืบสวนคดีนี้ผมจะสันนิษฐานประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่สันนิษฐานเรื่องเป็นอุบัติเหตุ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ย มันจะต้องมีผู้ชายบนเรือเนี่ยโดดลงไปช่วย โดดลงไปช่วยนะครับ ผมมองว่าคุณแตงโมอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ยอมเขาเลยตบตีแล้วก็ถีบไป นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับถ้าผมไปร่วมสืบสวนคดีนี้ผมจะตั้งธงอย่างนี้เขาไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว ตำรวจเนี่ยไม่ใช่มีความสามารถเรื่องคนตกลงตกเรือนะ นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความรู้ อะไรอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ กว่าจะสอบ กว่าจะสอบ ก็เกินเวลาแล้วตรวจแต่ละคนว่าเมาขนาดไหนมันก็ไม่ได้แล้วเขาไม่ยังไม่ยอมมาให้การ แถมเรือที่เกิดเหตุก็เอาไปล้างด้วยอะไรด้วย นะครับ พยานหลักฐานถูกทำลาย นะครับพอจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ จะไปตรวจ ลายนิ้วมือจะไปตรวจ พยานถูกเตรียมมาผู้ต้องหาถูกเตรียมมาแล้วถูกสอนโดยคนที่มีความรู้ทางกฎหมาย ว่าต้องให้การอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ส่วนตัวผมสันนิษฐานนะว่าน้องแตงโมโดนทำร้ายร่างกายและโดนถีบลงเรือ นะครับไม่ยอมเล่นตัวมากนะก็ นะครับ มันถึงไม่มีคนโดดลงไปช่วย นะครับ แล้วพอเข้ามาทดสอบทดลองกันแล้ว ท่านละเมื่อเมื่อคืนเจอทวีด้วยเมื่อคืนเจอรัฐมนตรีทวีสอดส่องด้วยนะครับที่งานแต่งงานลูกท่านจักรทิพย์นะครับก็บอกว่า สังคมมันสนใจ นะครับท่านทวี ท่านทวีก็สั่งให้ ดี เอส ไอ รับสืบสวนคดีนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าไป ไปรื้อฟื้นคดีนะครับคือไปรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันยังยังไม่ได้นะครับ คดีเนี้ยพนักงานสอบสวนโดยตำรวจเนี่ย เป็นเจ้าของสำนวน ส่งสำนวนไปที่อัยการ อัยการส่งฟ้องศาลไปแล้ว นะครับ ดี เอส ไอ จะยังไปก้าวล่วงไม่ได้ ดี เอส ไอ ก็จะไปสืบสวน สืบสวนเรื่องนี้นะครับเห็นว่าเป็นคดีที่ เป็นที่สนใจของประชาชนเข้าไปสืบสวนดูว่ามันจะแสวงหาพยานหลักฐาน ใหม่ได้ไหม นะครับเช่น ภาพถ่าย นะครับหรือกล้องวงจรปิดหรือวิดีโอหรือพยานอะไรที่จะทำให้คดีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจาก อุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมนะครับ ดี เอส ไอ ก็มีอำนาจนะครับ เมื่อเมื่อคืนก็แต่ไม่ได้คุยกันเรื่องคดีนะครับเจอทวีครับในฐานะที่เป็นน้องรักนะครับ พวกเราเก่าๆแก่ๆเจอกันก็ทักทายกันอะไรกันนะครับ เจอไอ้ไอ้บิลลี่ด้วยนะครับผอ.สอบต.นะครับ เจออธิบดี หลายๆท่านนะครับจำชื่อมันไม่ค่อยได้เราบางคนแก่นะฮะมามันมายกมือไหว้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่เจอทวีกับบิลลี่ด้วยนะครับ บิลลี่ วรรณรัตน์ไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้บิลลี่คชรัตน์ นะท่านวรรณรัตน์นั่นพ่อมันนะครับ ผมไม่รู้เลยนะประธานโทษเรื่องคดีคุณแตงโมคุณแซนคุณเซิร์นอะไรไม่รู้เลยนะ คุณอะไรไม่ได้รู้รายละเอียดเลยนะครับไม่ไม่รู้รายละเอียดแต่ผมสันนิษฐานสสันนิษฐานว่า ถ้าผมเป็นนักสืบ เรื่องคดีคุณแตงโมเนี่ยผมสันนิษฐานว่าโดนโดนทำลายร่างกาย จะกลายว่ามันคือด้วยความโมโหอะด้วยความโมโหนะครับ คือผม เอาจุดว่าถ้าเกิดว่าเขาพลัดตกไปจริงๆเนี่ยเพื่อนมันบอกแตงโมตกเรือนะครับ มันต้องมีคนโดดลงไปช่วยนะ เพราะทุกคนว่ายน้ำเป็นกันหมดนะฮะ มันเราไม่ใช่ มีอำนาจไปสืบสวนสอบสวนครับ เราไม่มีอำนาจนะเราไม่มีอำนาจนะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปสนใจ ข่าวอย่างนี้นะครับครั้งแรกผมมองผิวเผินผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะมองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ ยังเสียใจเลยนะครับขอให้ดวงวิญญาณของน้องแตงโมเขาไปสู่สุคติสวงสวรรค์นะครับมานะฮะ โอ้ยไอ้ใครที่บอกว่า ไปพาดพิงถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ โดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้มอง ถ้าเกิดสมมุติว่ามองว่าจะเอาคุณแตงโมเนี่ยไปสังเวยให้ ผู้ใหญ่ โอ้ยเขาจะต้องเอาไปลงลงลงเรือทำไมแล้วเขาก็เอาไปส่งที่โรงแรมแล้วเขานัดเจอกันที่โรงแรมแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปนั่งเรือนะครับ ผมมองว่า ต้นเหตุมาจากคนบนเรือนั่นแหละครับ อยากจะได้คุณแตงโมแล้วก็ไม่พอใจนะฮะ ไม่ได้เอาไปส่งใครครับถ้าเกิดจะเอาไปส่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อกันว่าจะให้ไป รับรองแขกผู้ใหญ่เขาเอาไปส่งที่โรงแรมแล้วครับนะฮะ อ่า